รีวิว Xiaomi สิบสี่ ที นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้รีวิวตัว สิบสี่ ที Pro ไปแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวรุ่นน้องกันบ้าง ตัวนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงส่วนต่างราคาจริงๆนะครับ ราคาจะต่างกันประมาณ สี่พัน บาท หลายคนจะบอกเฮ้ยมันต่างกันมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ ต้องดูที่ตัวความจุเท่ากันนะครับ Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยจะมี สอง รุ่นด้วยกันก็คือ สิบสอง สองห้าหก กับ สิบสอง ห้าหนึ่งสอง ที่ผมมารีวิวนะครับ ซึ่ง สิบสอง สองห้าหก เนี่ยมัน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าเป็น สิบสอง ห้าหนึ่งสอง เนี่ยราคาจะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เมื่อเราเทียบกับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็น สิบสอง ห้าหนึ่งสอง ราคาคือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นส่วนต่างจริงๆอ่ะ ถ้าเราเทียบที่แรมรอมเท่ากันเนี่ยมันจะต่างกันประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูว่าส่วนต่าง สี่พัน บาทเนี่ยมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างแล้วมันโอเคไหมกับตัวนี้หรือว่าควรจะเพิ่มเงิน สี่พัน บาทไปเล่นตัว Pro ดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของความแตกต่างของตัว สิบสี่ ที กับ สิบสี่ ที Pro คือเรื่องของการดีไซน์นะ ตัว Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยดีไซน์ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบดูเหลี่ยมๆกว่า ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะมีความโค้งมนมากกว่าบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งแล้วแต่คนชอบแล้วกันอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบทรงแบบว่าแบบดูเป็นแท่งๆแบบนี้ดูเป็นเหลี่ยมเป็นสันกว่า สิบสี่ ที ก็จะดูตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าเกิดว่าชอบให้มันแบบมีความโค้งความมนหน่อย อันนี้ก็ สิบสี่ ที Pro นะครับ เรื่องของตัวกล้องก็มีความแตกต่างกัน รวมถึงเรื่องของตัวชิปเซตด้วยนะครับ หลักๆมันจะต่างดีไซน์ เรื่องของระบบการชาร์จ เรื่องของตัวกล้องแล้วก็ตัวชิปเซตนะครับ นี่คือ สี่ อย่างที่ สิบสี่ ที กับ สิบสี่ ที Pro แตกต่างกัน ส่วนที่เหลือมันสามารถใช้ข้อมูลอ้างอิงเดียวกันได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูที่เรื่องของอย่างแรกก่อนเรื่องตัวหน้าจอนะครับ จริงๆหน้าจอทั้งคู่อ่ะมันมาในทรงคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เรื่องของความละเอียดหน้าจอประมาณ หนึ่งจุดห้า เค อัตรา refresh หน้าจอคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดที่มันทำได้คือ สี่พัน นิตนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้งานกลางแดดใช้งานกลางแจ้ง ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ เรื่องของการหรี่ไฟนะครับ ตัวนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับ เรื่องของการรองรับพวก เอช ดี อาร์ ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็รองรับทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น Plus รองรับทั้งตัว Dolby Vision นะครับ แล้วก็มีเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆ ที่เข้ามาเพิ่มให้เรื่องของตัวหน้าจอมันดูมีการแสดงผลที่ดีมากขึ้น มันจะมี เอ ไอ Image Engine พวกนี้เพิ่มในเรื่องของตัว เอช ดี อาร์ นะครับ มันสามารถทำคอนเทนต์ธรรมดาให้เป็น เอช ดี อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็น Super Resolution อันนี้ก็ทำให้วิดีโอมีความคมชัดมากขึ้น ทำได้ หรือจะเป็นการแทรกเฟรมนะครับ เอ็ม อี เอ็ม ซี อันนี้ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ เทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี มันจะคล้ายๆกับพวก การแทรกเฟรมในพวกจอทีวีประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการรับชมคอนเทนต์ต่างๆนะครับ หน้าจอตัวนี้ผมว่าโอเคเลย หนึ่ง คือจอมันใหญ่นะครับ สอง คือสีมันสวยใช้ได้เลย แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ รองรับพวก เอช ดี อาร์ เต็มรูปแบบเนี่ย คนที่ดู Netflix นะครับ สมมติว่าเราเข้ามาเนี่ย แล้วเราก็ดูเห็นปะ มันจะรองรับทั้งตัว Dolby Vision เลย แล้วก็ตัวเสียงเองรองรับพวก Spatial Audio ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอช ดี อาร์ ที่ ทำได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เป็นจอที่ดูดูซีรีส์โอเคเลยสำหรับตัว Xiaomi สิบสี่ ที นะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมการตอบสนองหน้าจอ ผมว่าไม่ไม่ผมไม่ติดใจอะไรนะ เรื่องของการตอบสนองหน้าจอทำได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการเล่นเกมตัวนี้ก็จอมัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ อาจจะแบบ เล่นแบบ เก้าสิบ เฟรมพวกนี้สบายๆ หรือจะเล่นพวก พับ จี จริงๆ ก็ปรับเฟรมสูงได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว Xiaomi สิบสี่ ที เรื่องของตัวหน้าจอนะ ถัดมานะครับเราจะมาคุยเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันแตกต่างกัน คือถ้าเกิดว่าเรามองถึงระยะการถ่ายภาพโดยรวมเนี่ย มันก็มี Ultra Wide มาให้ มีเลนส์หลักเลนส์ Wide มาให้ มีตัว Telephoto มาให้เหมือนกัน แต่ว่าระยะของตัว tele จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ tele ใน Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยระยะจะเทียบเท่า ห้าสิบ มิลนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สิบสี่ ที Pro ระยะเลนส์ tele มันจะไกลกว่านิดนึง เพราะฉะนั้น สิบสี่ ที Pro มันจะซูมสุดได้ไกลกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สิบสี่ ที ก็จะต่างตั้งแต่ตัวเซนเซอร์เลยเนาะ เซนเซอร์หลักเนี่ย Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะครับ เป็นเซนเซอร์ของทาง Sony แล้วก็ Pixel Binning ปกติเลย ห้าสิบห้า พิกเซลนะครับ ก็จะรวม โฟร์ in วัน Pixel Binning อยู่ที่ สอง ไมครอนนะครับ ก็ได้ขนาดพิกเซลค่อนข้างใหญ่แหละ f-stop คือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ ตัว Telephoto เนี่ย ห้าสิบ ล้านนะครับ f-stop หนึ่งจุดเก้า ระยะก็อย่างที่บอกไปประมาณ ห้าสิบ มิล หรือว่าก็เอาเลนส์หลักคูณ สอง ไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวเลนส์ เลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ในเรื่องของมุมมองภาพก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง มีแฟลชมาให้ แล้วก็จะมีโมดูลฐานสี่เหลี่ยม อันนี้ลักษณะการออกแบบตัวกล้องของตัว สิบสี่ ที กับ สิบสี่ ที Pro เหมือนกันนะ ก็คือโมดูลสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีกล้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานตัวกล้องนะครับ ถามว่าในเรื่องของการใช้งานโอเคไหม ผมว่าถ้าใครเคยใช้งาน Xiaomi Leica มาก่อนนะพวก สิบสาม ที อะไรพวกนี้มาก่อนนะครับ มาใช้ตัวนี้ไม่ได้ปรับตัวเยอะเลย เพราะว่าโหมดหลักๆเนี่ย มันก็จะถ่ายอยู่ที่ Photo Portrait แล้วก็วิดีโอประมาณนี้นะครับ ในโหมด Photo เองเนี่ยมันก็จะมี สอง อย่างให้เลือกก็คือ Leica Authentic กับ Leica Vibrant นะครับ ถามว่าความแตกต่างของ สอง อันนี้เป็นอย่างไร ถ้าเป็น Leica Authentic เนี่ยขอบก็จะออกแบบดำๆหน่อยนึง มี feel กล้องฟิล์มเยอะหน่อย ความคมชัดอาจจะไม่ได้ชัดเท่ากับตัว Leica Vibrant คือ Leica Vibrant มันจะเป็นเหมือนกล้องมือถือเลยนะครับ ถ่ายออกมาชัด สีสด เก็บรายละเอียดครบถ้วน Leica Authentic จะมีความเป็นกล้องฟิล์มหน่อยๆ ถ่าย street สวยนะเดินไปถ่ายแบบ ย่านชิคๆถ่ายด้วย Leica Authentic เนี่ยมันเหมือนใส่ฟิลเตอร์มาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะไป feel แบบ ชิคกว่านั้นนะเขามีฟิลเตอร์ Leica มาให้นะครับ จะมี Leica Vivid Leica Natural Leica Black White นี่ Black White ตัวนี้ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ่ายขาวดำเห็นไหมมันก็จะมีความ art art มากขึ้น อันนี้ก็สามารถไปถ่ายได้ มี Leica Sepia Leica Blue มาให้ แล้วก็ที่เหลือเป็นเป็นฟิลเตอร์โหมดปกติของมือถือ Xiaomi ทั่วไปนะครับ การถ่ายภาพผมว่า ตัวนี้ถ่ายง่าย แล้วก็ เอช ดี อาร์ ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ พอๆกับตัว สิบสี่ ที Pro เลยผมว่าถ้าถ่ายในที่แสงปกติ จริงๆแยกแทบไม่ออกนะ แล้วก็ในที่แสงน้อย อันนี้อาจจะก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Pro ตัว Pro เขาก็จะ beyond กว่าด้วยราคาที่มันสูงกว่าด้วยนะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ย มันจะได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค เนี่ยถ้าเปิดเปิด เอช ดี อาร์ ก็จะได้ โฟร์ เค สามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิด เอช ดี อาร์ ก็จะได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มันก็จะมีตัว Master Cinema นะครับ Master Cinema เนี่ยถ้าเปิดก็คือจะเป็นการถ่ายแล้วมันก็จะทำการแบบละลายฉากหลังให้เนียนๆเหมือนเราเหมือนเราดูภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นโหมดหนึ่งที่เขาทำได้แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับตัววิดีโอใน Xiaomi สิบสี่ ที นะครับ โดยรวมผมว่าในการถ่ายภาพอ่ะถ้าคุณภาพนะของ สิบสี่ ที เทียบกับ สิบสี่ ที Pro ผมว่ามันห่างกันไม่ได้มากขนาดนั้นนะประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็ประหยัดเงินไปได้เยอะอยู่นะครับสำหรับตัว Xiaomi สิบสี่ ที ในการที่จะซื้อมาถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพ Portrait นะครับ ในการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง โหมด ก็คือตัว Master Portrait กับทางตัว Leica Portrait นะครับ รวมถึงเรื่องของ bokeh ต่างๆ มันก็จะมีเรื่องของระยะต่างๆ เข้ามาตามปกติของมือถือ Xiaomi Leica เลยนะครับ จะมี Documentary สามสิบห้า มิล Swirly Bokeh ห้าสิบ มิลนะครับ Portrait เจ็ดสิบห้า มิล แล้วก็ตัว Soft Focus ที่ระยะ เก้าสิบ มิล อันนี้สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะใช้ตัว Portrait ถ่ายอาหาร ผมว่าประมาณ สามสิบห้า มิลกำลังสวยนะ หรือว่าจะเป็น ห้าสิบ มิล Swirly Bokeh ก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้าเกิดถ่ายคนเนี่ยแนะนำเป็นระยะ ห้าสิบ มิล เจ็ดสิบห้า มิล แล้วก็ เก้าสิบ มิลขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ภาพที่โทนแตกต่างกันเลยนะ bokeh สามอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟวงๆซ้อนๆกันไอ้ soft focus เก้าสิบ มิลเนี่ยมันจะความนัวๆไปเลย มันจะภาพมันจะโทนมันจะแบบ soft ลงมาอีกนะครับ อันนี้เลือกเลือกใช้ได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลย ก็มีแม่ใช้งานสำหรับตัวโหมด Portrait ที่เป็น signature ของ Xiaomi Leica นะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัวชิปเซตกันบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความแตกต่างระหว่าง Xiaomi สิบสี่ ที กับตัว สิบสี่ ที Pro นะครับชิปเซตตัวนี้เป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับ ในขณะที่จะเป็นตัว สิบสี่ ที Pro เนี่ยเขาจะใช้ Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของ Dimensity ก่อนที่มันจะเปิดตัวรุ่นใหม่มานะครับ ถามว่าความแรงระหว่าง สิบสี่ ที กับ สิบสี่ ที Pro อ่ะตัวชิปเซตเพียวๆนะ ความแรงต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ง่ายๆเลย Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ที่อยู่ในตัว Pro เนี่ยจะแรงกว่าตัวนี้ประมาณอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจเรื่องของตัวเลขไปนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคเป็นเรื่องของการที่แบบ benchmark แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพสูงทั้งหมดในเรื่องของการใช้งานนะครับ อันนี้ความแรงต่างกันแน่นอนเพราะว่าชิปเซ็ตคนละซีรีส์ แต่ในการใช้งานจริงนะครับ ผมจะบอกว่า Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ที่อยู่ใน Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเอามาเล่นเกมนะครับ อ่าอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยมันปรับได้สุดอยู่แล้วนะครับ คือตัวชิปอ่ะ ผมต้องบอกว่า Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus เนี่ยบางทีมันแรงเกินใช้งานในหลายๆด้านด้วยซ้ำไป เช่น ในเรื่องของการแบบถ้าสมมติว่าเทียบว่าใช้งานพวกโซเชียลมีเดียเหมือนกันใช้งานทั่วไปเหมือนกันเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ยแล้วเราไม่ได้เล่นเกมที่มันแบบกินสเปคสูงๆ เช่นพวกแบบ Genshin Impact หรือว่าจะไปปรับแบบ พี ยู บี จี frame rate สูงมากๆเนี่ยผมว่าตัว สิบสี่ ที อ่ะมันก็เล่นเกมได้ดีอยู่ในอยู่อยู่ในระดับของมันอ่ะคือถ้าเทียบกับมือถือในราคาแบบ หมื่นห้าพัน บาท โดยประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน โดยประมาณเนี่ยนะครับผมว่าไอชิป Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra เนี่ยมันแรงมากๆแล้วนะมันแรงพอจะแบบเล่นได้ทุกเกมเหมือนกันอ่ะ Genshin Impact อาจจะต้องปรับปรับระดับกลางอ่ะพอเล่นได้ แต่ถามว่าถ้าเป็นเกมแบบเนี้ย อาร์ โอ วี พี ยู บี จี โหมันปรับได้สุดอยู่แล้วนะครับมันปรับค่อนข้างสูงได้ frame rate สูงของ พี ยู บี จี ตัวนี้มันก็พอเล่นได้เหมือนกันนะแต่อาจจะแบบ ไม่สามารถไปถึงจุดที่เป็นแบบภาพสวยเฟรมสูงด้วยเหมือนอย่างตัว Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus แต่ถามว่าในการใช้งานทั่วไป ผมว่าตัวนี้มันแรงในระดับที่ใช้งานเนี่ยปี สอง ปีสบายๆอยู่แล้วสำหรับตัว Xiaomi สิบสี่ ที ที่ดันด้วย Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับแล้วก็ แรม สิบสอง ความจุก็มีให้เลือก สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วแต่งบประมาณเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีงบมากหน่อยอาจจะไปซื้อตัว ห้าร้อยสิบสอง แต่ถ้าถามผมนะ ภาพรวมหลังจากที่ได้ลองใช้งานมา ถ้าจะซื้อ ห้าร้อยสิบสอง กิกของตัว Xiaomi สิบสี่ ที แล้วแบบมันมันเพิ่มงบได้อะ ผมก็แอบเชียร์นะ เพิ่มไปเป็นตัว สิบสี่ ที Pro ดีกว่าไหมเพิ่มอีก สี่พัน บาทเอง แต่ถ้าเกิดว่า มีงบแค่ สิบสี่ ที สองห้าหก ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าจะเป็น best choice ในในช่วงราคานี้ก็ว่าได้ทั้งเรื่องของ performance เอง ทั้งเรื่องของตัวกล้อง ทั้งเรื่องของการใช้งานโดยรวม รวมถึงเรื่องที่จะพูดหลังจากนี้ไปอย่างตัวแบตเตอรี่ แล้วก็การชาร์จไฟด้วยนะครับ Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ความจุมาตรฐานเลยนะครับ คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ แล้วก็ตัวระบบชาร์จไฟอันนี้เขาจะตัดออกมาจากตัว สิบสี่ ที Pro ตัว สิบสี่ ที Pro มันจะชาร์จเร็วกว่า ตัวนี้ชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ Hyper Charge ถามว่า หกสิบเจ็ด วัตต์ Hyper Charge เนี่ยเร็วไหม ผมว่าก็เร็วมากๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะ อาจจะต้องซื้อแยก แต่เท่าที่ผมสำรวจดูเนี่ย ณ วันนี้ถ้าซื้อ Xiaomi สิบสี่ ที เนี่ยเขายังคงแถมอะแดปเตอร์แยกให้อยู่นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะสำหรับคนที่เล็งๆมือถือรุ่นนี้อยู่เพราะได้อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ เรื่องของระบบการใช้หนึ่งอย่างที่ถูกตัดไปจากตัว Pro ก็คือตัวนี้จะไม่รองรับตัวชาร์จไร้สายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าโดยรวมยังคงเป็นเครื่องที่ให้แบตเยอะ แบตเครื่องอึดด้วยนะ แล้วก็เรื่องของตัวระบบชาร์จ ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสูงเท่ากับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Hyper Charge อีกด้วยนะครับ มาถึงส่วนของเรื่องการเชื่อมต่อบ้างนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็รองรับ ห้า จี ทั้งแบบ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ นะครับ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะ แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Xiaomi Ice Loop นะครับ จากที่ได้ลองเล่นเกมมาเนี่ย ผมว่าแทบไม่ร้อนเลยนะ ยิ่งเล่นแบบเกมที่มันแบบไม่ได้กินสเปคมาก อาร์ โอ วี เนี่ยผมเล่นไป หกเจ็ด รอบก็ติดติดกัน ถือว่าความร้อนออกมาน้อยมากๆ ระบบระบายความร้อนทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ชิปตัวนี้ไอ้ Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra เนี่ยผมว่ามันคุมความร้อนได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องหนึ่งแล้วกันที่ performance โดยรวมอยู่ในเกณฑ์สมมติว่าคะแนนมันเต็ม สิบ อย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ได้ประมาณสัก เจ็ด เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เลยนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของภาพรวม มันอาจจะ ไม่ได้แรงเทียบเท่ากับตัว Pro แต่ถามว่ามันเพียงพอเรื่องของการใช้งานในงบประมาณของมันเนี่ยผมว่ามันโอเคมากๆนะครับ โดยเฉพาะตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ย สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์กับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่าแบบเออถ้ามีงบสัก หมื่นห้าพัน เพิ่มได้อีก เก้าร้อย บาทเนี่ยผมว่ามามาเล่นตัว Xiaomi สิบสี่ ที ไม่น่าจะผิดหวังนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะ ก็ภาพรวมนะครับสำหรับ Xiaomi สิบสี่ ที ผมว่าก็เขาก็ทำได้ตามมาตรฐานของเขาแหละกับการที่แบบเป็น มือถือ flagship ที่เข้าถึงได้ง่ายในช่วงท้ายปีของทาง Xiaomi เขานะครับ อย่างตัว สิบสี่ ที ราคาเริ่มต้นก็อย่างที่บอกไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่ สิบสองห้าหนึ่งสอง เนี่ยก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่ข้าม สองหมื่น บาท ส่วนใครที่มีงบเกิน สองหมื่น ไปหน่อยนึง ผมว่า Xiaomi สิบสี่ ที Pro ก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ผมว่ารอบนี้ Xiaomi วางราคามาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้คนที่จะเลือกซื้อตัดสินใจได้ไม่ยากอะ่ะ สมมุติว่ามีงบประมาณแบบไม่เกิน สองหมื่น ก็มา สิบสี่ ที ถ้างบเกิน สองหมื่น ไปก็จัดไปเลย Xiaomi สิบสี่ ที Pro นะครับ ทั้งสองรุ่นถ่ายรูปดีเล่นเกมโอเค แบตการชาร์จ หน้าจอโดยรวม ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าก็ว่าได้นะครับสำหรับ Xiaomi สิบสี่ ที Series ทั้งตัว สิบสี่ ที แล้วก็ สิบสี่ ที Pro เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว Xiaomi สิบสี่ ที นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ หรือว่าใครที่ซื้อมาใช้แล้วรู้สึกอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ